บทที่ ห้าพันเจ็ดสิบสาม ว่านโพจันพูดด้วยความมั่นใจ ความแข็งแกร่งของราชวงศ์ชิงนั้นแข็งแกร่งมากและอิทธิพลของมันแผ่ขยายไปทั่วโลก อย่างไรก็ตามหากเราต้องการมุ่งความสนใจไปที่การทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาจะไม่ดีเท่ากับว่านหลงเตี้ยนอย่างแน่นอนในเรื่องนี้ แม้ว่าจะเป็นประเทศที่มีกำลังทางทหารอยู่เหนือระดับกลางของโลกก็ตาม เป็นไปไม่ได้ที่จะส่งผู้คนหลายหมื่นคนทั่วโลกในช่วงเวลาสั้นๆและมีทหารหลายหมื่นคนที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของว่านหลงเตี้ยน และส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่รอบๆซีเรีย ดังนั้นในตะวันออกกลางวัลลองเดียนจึงไม่ต้องกลัวที่จะทำลายคิงฮุย คำพูดของแวนโพจุนทำให้ลี่ในแอนซอง สามร้อยเก้าสิบ และคนอื่นๆถอนหายใจด้วยความโล่งอก อย่างไรก็ตามพวกเขาต่างมีครอบครัวและเพิ่งเห็นรุ่งอรุณแห่งการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของพวกเขา ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พวกเขาย่อมต้องการเห็นความหวังมากขึ้น เห็นความสำเร็จมากขึ้นประเมิน หากมีวัดว่านหลงอยู่เบื้องหลังทุกคนสามารถวางใจได้อย่างสมบูรณ์และยึดมั่นที่นี่ เย่เฉินกล่าวในเวลานี้ ทุกคนต้องชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งหนึ่ง แม้ว่าเราจะซ่อนมันได้ดีในตอนนี้ ฐานนี้จะถูกเปิดเผยไม่ช้าก็เร็ว แต่การเปิดเผยก็ไม่น่ากลัวตราบใดที่เราเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ หลีกเลี่ยงได้แน่ๆ บาดเจ็บล้มตายโดยไม่จำเป็นจากคำพูดนั้นเย่เฉินพูดอีกครั้ง ฟังให้ดีเมื่อมีบางอย่างเกิดขึ้นกับดวนลิเย่เราจะอพยพทุกคนทันที แต่ก่อนที่จะอพยพคุณต้องทำลายฐานนี้ให้สิ้นซากให้ฉัน และฉันจะปล่อยให้คิงฮุยที่พังทลายไปเห็นกับเขา ด้วยตาของเขาเองว่าการทำงานหนักของเขาจะสูญเปล่า มูลค่าของเหมืองทองแดงนี้ไม่สูง แต่ภายใต้เหมืองทองแดงวิศวกรรมใต้ดินที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับทหารที่เสียชีวิตนั้นมีมูลค่ามหาศาล อย่าลืมอ่านใน เอช ที ที พี ยู อาร์ แอล ที่สอง ต้นทุนการก่อสร้างโครงการใต้ดินทั้งหมดเพียงอย่างเดียวคาดว่าจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ และเมื่อรวมอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเข้าด้วยกัน ค่าใช้จ่ายก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องใช้เวลามากในการสร้างโครงการใต้ดินอย่างเงียบๆและอาจไม่เสร็จภายในสิบหรือแปดปีนี่เป็นสิ่งที่น่าวิตกที่สุดสำหรับโพคิงฮุย ลี่ในแอนซองกล่าวว่าท่านเมื่อได้รับอนุญาตจากท่านแล้วเราสามารถวางจุดระเบิดไว้ใต้ดินล่วงหน้าได้เมื่อจำเป็นเราเพียงแค่เติมจุดระเบิดด้วยระเบิดแรงสูงเพื่อระเบิดป้อมปราการใต้ดินทั้งหมดเมื่อใต้ดินถูกทำลายถ้ามันถูกทำลาย จะมีพื้นที่ทรุดตัวขนาดใหญ่บนพื้นดินและเหมืองทองแดงทั้งหมดแทบไม่มีค่าในการช่วยเหลือ สามสิบเก้าศูนย์ก็ตกลงทันทีและพูดว่าถูกต้องครับท่านการขุดเหมืองทองแดงทุกวันคือการใช้วิธีการระเบิดและการขุดค้นจีดูชิรับผิดชอบระเบิดอิมัลชันจำนวนมากที่นั่นตราบใดที่เพียงพอระเบิดถูกฝังไว้ล่วงหน้าในตำแหน่งสนับสนุนหลัก มันจะระเบิดใต้ดินทั้งหมดเย่เชนพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าในกรณีนี้ให้เตรียมการล่วงหน้า หลังจากพูดจบเขาก็หันไปมองว่านโพจุนและเจ้านายของเขาชิวจื้อหยวนและสั่งว่า โพจุนนายของคุณจะเป็นจีดูชิที่นี่รับผิดชอบในการประสานงานการดำเนินงานของเหมืองทองแดงทั้งหมดและการควบคุมวัตถุระเบิดและเพื่อจัดการกับสถานการณ์วิกฤต คุณจัดทีมจากว่านหลงเตี้ยนและจัดตั้งกองกำลังพิเศษซึ่งจะมีการจัดการโดยเจ้านายของคุณซึ่งจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ในการรักษาความปลอดภัยรายวันของเหมืองทองแดงทั้งหมดเมื่อคุณรู้แล้ว ทูตพิเศษที่จะมาที่นี่ในวันหนึ่งหากไม่ใช่ดวนลิเย่อีกต่อไปคุณจะดำเนินการตามแผนอพยพทันที แวนโพจุนและกิอูซิยุนพูดพร้อมกันผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้เชื่อฟังคำสั่ง และกิอูซิยุนถามเพิ่มเติมคุณเย่อย่างที่คุณพูดเมื่อทูตพิเศษไม่อยู่ดวนลิเย่แล้ว เราจะฆ่าทูตพิเศษคนใหม่หรือไม่ ใช่เย่เฉินพูดอย่างหนักแน่น เมื่อพบว่าทูตพิเศษเปลี่ยนไปให้จับเขาที่เหมืองทองแดงเมื่อเขาเข้าไปในเหมืองทองแดงกองกำลังพิเศษจะโจมตีเขาทันทีและเราจะต้องต่อสู้กับเขาในเวลาที่สั้นที่สุดฆ่าผู้ติดตามของเขา บทที่ ห้าพันเจ็ดสิบสี่ หลังจากพูดจบเย่เฉินก็พูดอีกครั้งทุกคนฟังคำสั่งต่อไปของฉันให้ดีๆฝูงชนโห่ร้องขึ้นทันทีและรอคำพูดต่อไปของเย่เชน เย่เชนมองไปที่กิอูซิยุนและถามเสียงดังด้วยสีหน้าแน่วแน่เมื่อการสังหารสำเร็จกิอูซิยุนจะต้องส่งข้อความถึงแวนโพจุนทันทีภายในสามสิบวินาทีโดยไม่ชักช้าคุณทำได้ไหม กีอูซียวนกำกำปั้นคำนับและพูดว่า คุณเย่ไม่ต้องกังวลผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันจะรอสักครู่โปรดมาพบฉัน ตกลง เย่เชนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจจากนั้นมองไปที่แวนโพจุน โพจุนหลังจากที่คุณได้รับข่าวคุณต้องส่งเรือไปยังไซปรัสภายในครึ่งชั่วโมง และเรือจะต้องเพียงพอที่จะรับทุกคนกลับไป ไปยังซีเรียและต้องมีวิธีการปกปิดที่เพียงพอ ไม่ให้อีกฝ่ายสืบหาเบาะแสได้จะทำได้หรือไม่ ว่านโพจุนพูดเสียงดังทันที โปรดอย่ากังวลท่านผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้จะทำการจัดการทั้งหมดของท่านให้สำเร็จอย่างแน่นอน ตกลง เย่เชนมองไปที่กีอูซียวนอีกครั้งและสั่ง เมื่อคุณฆ่าสำเร็จและส่งข้อมูลให้โพจุนคุณต้องประสานข้อมูลทันทีกับเซี่ยวกิกาดและทหารที่ตายในเวลาที่สั้นที่สุดและในเวลาเดียวกันยื้อเวลา ทีมปฏิบัติการพิเศษเริ่มฝังวัตถุระเบิดที่จุดระเบิดที่ได้วางไว้ล่วงหน้าและเตรียมการสำหรับการระเบิดคุณทำได้หรือเปล่า กีอูซียวนโค้งคำนับอีกครั้งและพูดว่ากลับไปหาคุณเย่ผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้ทำได้ ตกลง เย่เชนมองไปที่ลี่ในแอนซองทหารรักษาพระองค์และสั่ง ลี่ในแอนซองเมื่อคุณได้รับข่าวให้แจ้งสมาชิกในครอบครัวของทหารม้าทันทีเพื่อเตรียมอพยพควบคุมคนทั้งหมดบนเรือบรรทุกสินค้าและตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่สามารถส่งข้อมูลใดๆไปยังโลกภายนอกได้ในระยะเวลาสั้นๆคุณทำได้หรือไม่ ลี่ในแอนซองตอบอย่างหนักแน่นโดยไม่ลังเล ไม่ต้องกังวลท่านผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้จะทำภารกิจให้สำเร็จเว็บไซต์แรกมอ คันชูแปด ดอท เน็ต เย่เฉินพยักหน้ามองดูศพชายวัยสามสิบเก้าอีกครั้งและสั่งว่า วัยสามสิบเก้า เมื่อได้รับข่าวให้จัดการศพทั้งหมดและครอบครัวของพวกเขาทันทีเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพ คุณอาศัยอยู่ลึกลงไปใต้ดินและคุณต้องต้องระมัดระวังในการอพยพในกรณีเพื่อความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ตื่นตระหนกและต้องให้ผู้สูงอายุเด็กและสตรีอพยพก่อนหากผู้อื่นกล้าจับจะถูกฆ่าตายได้ที่คุณทำมัน สามพันเก้าร้อย กล่าวด้วยความเคารพไม่ต้องห่วงครับท่าน สามพันเก้าร้อย รับประกันกับหัวหน้าและจะไม่เปิดเผยสิ่งใด เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยด้วยความพึงพอใจและกล่าวว่า ในเวลานั้นตราบใดที่คุณสามารถสังหารทูตพิเศษคนใหม่และควบคุมผู้คนบนเรือบรรทุกสินค้าในเวลาที่สั้นที่สุดในทางทฤษฎีอย่างน้อยครึ่งวันหรือ สิบสอง ชั่วโมงจะถูกซื้อเพื่อการอพยพ นอกจากนี้ยังเป็นเวลาสำหรับเรือบรรทุกสินค้าในการขนถ่ายและโหลดซ้ำอีกด้วย ปาชิงคงมั่นใจในยาพิษและยาแก้พิษมากเกินไป นี่เป็นโอกาสของเราเช่นกันตราบใดที่เราเข้าใจ สิบสอง ชั่วโมงนี้ เราจะสามารถถอนตัวได้อย่างไร้ร่องรอย หลังจากที่ทุกคนถอนตัวออกไปหน่วยรบพิเศษที่ทิ้งไว้จะต้องรับผิดชอบในการระเบิดเหมืองทองแดงทั้งหมด ในเวลานั้นการระเบิดครั้งใหญ่จะดึงดูดความสนใจของท้องถิ่นในไซปรัสเป็นอันดับแรก เมื่อพวกเขาเข้าแทรกแซงจะกลายเป็นเรื่องยากมากสำหรับรัฐบาลชิงในการติดตามและสอบสวน ยิ่งไปกว่านั้นการระเบิดแบบนี้จะทำลายใต้ดินทั้งหมดและในขณะเดียวกันก็เกิดการทรุดตัวบนพื้นดิน เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสำรวจลึกลงไปใต้ดินลึกหลายร้อยเมตร ตราบเท่าที่เราไม่ทิ้งเงื่อนงำใดๆไว้เมื่อเราถอนตัวคนนับพันเหล่านี้ดูเหมือนจะหายไปในสายตาของโพคิงฮุยพวกเขาใช้สมองของพวกเขาและไม่สามารถเข้าใจได้ว่าคนเหล่านี้ทำได้อย่างไร ปล่อยให้ลำพังฉันเข้าใจว่าคนเหล่านี้ทะลวงพันธนาการของยาแก้พิษได้อย่างไร ในเวลานั้นฉันเกรงว่าโพอิงฮุยจะเป็นคนแรกที่กลัวตายมันจะต้องเป็นการระเบิดครั้งใหญ่สำหรับพวกเขา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินหยุดเล็กน้อยและพูดด้วยรอยยิ้มข้างต้นคือแผนการของเราที่จะโค่นรัง